โอเค วันนี้เรามาดู CT 125 Hunter ของ Motion J กันนะครับ วันนี้ก็เป็นรถเขาเรียกว่าสายลุยไม่คุยให้เสียเวลานะ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าจะเอาไปลุย หรือจะเอาไปคุยก็ได้ นี่เลย คันนี้เนี่ย custom มาเพื่อเดินทางเข้าป่า หรือเอาไป ท่องเที่ยวในเมืองหรือยังไงตอบโจทย์หมดเลย ทีนี้เนี่ยเรา custom อะไรบ้าง โหบอกเลยว่าเยอะมาก ถ้าเราดูตั้งแต่ ช่วงหน้าเนี่ยกับช่วงท้ายเนี่ยมองเผินๆยังดูเป็น CT อยู่ไหม มันก็ยังมีความเป็นเอกลักษณ์ของ CT อยู่ ไฟหน้ายังคงความเป็นไฟกลมให้เหมือน CT อยู่ ไม่เอาเป็น2ตา3ตา หรืออะไรก็ตาม ยังเป็นไฟกลมดวงเดียวอยู่ เป็นไฟ LED นะฮะ ดูได้เลยว่ายังเป็นไฟกลม แต่เราเพิ่มความเป็น ทันสมัย ให้มันเป็นทันสมัยนะ เป็น LED ทันสมัย ถ้าเดี๋ยว จะมาให้ insert อีกทีว่าตรงนี้เป็น LED หมดเลย แล้วเราสร้างโครงสร้างนี้ใหม่หมด เก็บสายไฟเนี้ยบมาก เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าตรงนี้เนี่ยสายไฟเราเก็บหมดไม่รกเลย บังโคลนเดิมเนี่ย เป็นบังโคลนต่ำ จะมีปัญหาเรื่อง ถ้าไปลุยดินลุยอะไรก็ตาม เศษหิน เศษดินชอบติดซอก บังโคลน แล้วพวกสายลุยเนี่ยเขาจะมีปัญหามากเวลา ไปลุยทางดินแดงหรืออะไรก็ตาม เราก็เลยแก้ปัญหาให้เลยว่าเรายกบังโคลนสูงให้เลย นะ แหลกตัวนี้เนี่ยเราเคยรีวิว การ รับน้ำหนักสูงๆเนี่ย แบบหลายโลมาก เราไม่บอกตัวเลขแล้วกัน แต่เรากล้าเอาคนขึ้นไปยืนบนนี้ได้เลยว่ามันรับน้ำหนักได้สูงมาก ตรงนี้จะมีไฟ LED เล็กๆซ่อนอยู่ วงล้อเนี่ยเป็นวงล้ออลูมิเนียม ขอบกว้างอะนะ ยางนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย ไปได้ทุกที่ หรือถ้าใครซื้อไปเนี่ยไม่ชอบเฮ้ยอยากจะแบบขี่ในเมืองมากกว่า แล้วก็ต้องเป็นยาง เขาเรียกว่า all terrain ขี่ในเมืองก็ได้ ขี่เข้าป่าก็ได้ แต่นี่เป็น mud terrain ซึ่งจะเหมาะกับขี่ในป่ามากกว่า แต่อันนี้เป็นเพื่อรูปลักษณ์ความสวยงามนะ มาดูกันที่ crash bar ไฟสปอตไลท์ส่ง เพิ่มความสว่างให้กับภาคพื้นดิน ไฟตรงนี้บางคนอาจจะเฮ้ยมันอาจจะแบบน้อยไปหรือเปล่าแต่จริงๆอันนี้มากนะ เป็น LED ที่แบบ โอ้โหสว่างสว่างจริง สว่างมาก crash bar ตัวนี้เนี่ย ผมเคยรถส่วนตัวผมเนี่ยเอาไปล้มแล้ว
เอา crash bar ก่อน
แข็งแรงจริง ตรงเนี้ยแค่ถลอกเพราะเรามีทั้งดามมีทั้งตัวการ์ดเนี่ยกันกิ่งไม้กันอะไร underguard เนี่ยจำเป็นมาก เนี่ยตัวเนี้ยถ้าเราไปกระแทกโขดหินหรือกระแทกอะไรเนี่ย มันจะกันแข้งไม่ให้แข้งแตกนะ อ่ะดูแฮนด์เนี่ยทรงกว้าง custom มีลายฉลุมีอะไรเนี่ยให้ดูความเป็นแบบดุดันเพิ่มขึ้นแบบดูเฮ้ยแม่งแบบ เจ๋งอะแบบดูเฮ้ยมันไม่ใช่รถแบบคลาสสิกเลยนะ มันดูเป็น custom จริงๆเรามาไล่เก็บสวิตช์ เก็บสายไฟซ่อนในแฮนด์หมด ไม่มีแล้วดูดิไม่มีสายไฟรกๆ ไม่มีอะไรแล้ว กระจกนี่เข้ากับแฮนด์เลย เป็นแนวตรงดิ่ง เห็นไหม จะแบบ เป็นระนาบเดียวกันเลย จะไม่มีขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วไม่มีอะไรเลย ดูแบบเนียนตา สวิตช์นี่บอกเลยว่าต้องศึกษานิดนึง ถ้าสำหรับใครซื้อไปนะ เพราะว่า เพื่อความสวยงามก็ต้องยอมศึกษาหน่อยเอ้ยอันไหนคือไฟเลี้ยวไหนคือสตาร์ทไหนคือแต่บอกเลยว่ามันเข้ากับรถมาก เก็บแม้กระทั่งดูสิดิสเบรกสายเบรกอ่ะนะ เป็นสแตนเลสรับรองได้ว่า สนิมไม่ขึ้น สายถักเนี่ยคงทนแน่นอน แรงดันเนี่ยสูงแน่นอน ซึ่งเดิมๆมันก็ดีอยู่แล้ว แต่นี่เพิ่มความดีขึ้นมาอีก ใครจะเก็บงานขนาดนี้ การเบรกปรับระดับได้ นะ เราย้ายเรือนไมล์ไปเนี่ยอยู่ที่กันลาย อยู่ใน center ของการมองเห็นเลย กลมนิดเดียวเห็นแล้วตรงนี้เห็นแล้ว นะโอเค มาดูเรื่องโทนสีนะ เราเลือกเป็นสีเทาเพิ่มสติกเกอร์ลายเป็นลายแบบสัญลักษณ์ของร้านเราเลย ซึ่งเป็นลายที่แบบว่าใครๆรู้อยู่แล้วว่า ถ้าเป็นลาย camo adventure เนี่ยโหเป็นธีมร้านเราที่แบบรู้อยู่แล้วว่ายังไงต้องมาจากสำนักนี้แน่นอน two-tone เทาดำไม่หลุดแน่ เห็นไหมคันนี้จะมีสีอยู่แค่นี้ เครื่องเก็บดำหมด ใครจะมาเก็บเครื่องขนาดนี้ทำให้หมดแล้วนะทำขนาดนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว ดูคันกงคันเกียร์พักเท้าหนามแล้ว ไม่ลื่นแน่นอน มาดูช่วงท้าย บอกก็ทำแล้วทำลายให้สวยงาม กันลื่นกันอะไรไม่ลื่นแน่นอน หม้อกรองนะใส่กรองเปลือยให้แล้ว นี่ดูดอากาศดีขึ้นเข้ากับท่อ รับรองว่าวิ่งดีขึ้นอย่างแน่นอน มาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับ ว่า detail ของ ข้างนี้เนี่ย มันมีอะไรมั่ง แล้วก็รูปลักษณ์ฝั่งนี้เนี่ยมันสวยดุดันแค่ไหน เห็นไหมท่อดำ ท่อเนี่ยเป็น ceramic coat นะ แต่อย่าเพิ่งไปพูดถึงท่อเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน กุญแจเนี่ยเราย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว จากเดิมเนี่ยมันอยู่ตรงแผงคอ ซึ่งเราได้เก็บงานตรงนี้ให้โล่งที่สุดสวยที่สุดอย่างที่บอกว่า ตรงนี้เนี่ยเราได้ milling ชุดกุญแจเดิมที่ต้องอยู่เนี้ยออกหมดแล้ว แล้วย้ายมาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ เห็นไหมว่าเก๋มากนี่กุญแจอยู่นี้แล้วนี่ย้ายตรงนี้ สร้างจุดยึดใหม่เนี้ยไม่ง่ายนะ คือไม่ง่ายเลยมาเรามาดูกัน โอเคมาดูท่อต่อนะครับ เห็นไหมว่าท่อเนี่ยดุดันมาก แล้วท่อเนี่ย ทำ ceramic coat นะ ceramic coat ที่แบบ ทนความร้อนสูงมาก บอกเลยว่าไม่ได้เอาไปพ่นสีทนความร้อนธรรมดา หรือว่า powder coat อันนี้เนี่ยทนความร้อนสูงแบบ อย่าให้พูดเลย เอาเป็นว่ารับประกันเลยว่าไม่ลอกไม่พองแน่นอน แล้วนี่ บังโคลนท้ายเนี่ยนะ มันไม่ได้ตีแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะ จะบอกว่ามันต้องสร้างใหม่ตั้งแต่ข้างล่างเนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ย คือมันไม่ง่ายเลย ถ้าเดี๋ยวตอน insert จะเห็นเลยว่าต้องคือ CT เนี่ยถ้าถอดชิ้นเนี้ยมันคือทั้งชุดของตรงนี้เลย เราทำตั้งแต่ตรงเนี้ยใหม่หมดเลย แล้วมันจะเป็นชุดเดียวกันตรงเนี้ยทั้งหมดเลยผมบอกว่าถ้าถอดออกมาเนี่ยมันคือชิ้นเดียวกันเลย ยากมาก ยากมาก กว่าจะได้ชิ้นนี้หนึ่งชิ้น คุณต้องทำตรงเนี้ย ทั้งอันเลย คือใครได้คันนี้ไปอยากจะบอกว่าคุ้มมาก แล้วไม่ต้องกลัวนะ แตกหัก บินเสียหาย เรามีอะไหล่ เรามีอะไหล่ทุกชิ้น เรามีแม่พิมพ์ ถ้าคุณทำสีทำแตกทำหักหรืออะไรก็ตาม เรามีอะไหล่ซ่อมหมด ทุกชิ้นเรามีแม่แบบหมด นะครับ เห็นไหมดู detail ดูสายถักเห็นไหมหัวสแตนเลสลายคาร์บอน เก็บงาน เก็บหมดเลย เห็นไหม swing arm อลูมิเนียม เห็นไหม ดูคันเบรกเก็บสี powder coat แต่มาดูนี่ดูนี่ แม้กระทั่งโลโก้ของเราเนี่ย นะครับ เราไม่ได้แปะสติกเกอร์นะ ถ้าเป็นงาน custom งาน special เนี่ย เราใช้ยิงเลเซอร์เอาเนี่ยนะ จะมีแต่ละจุดต่างๆเนี่ย เช่น rack ท้าย underguard ต่างๆเนี่ย เรายิงเลเซอร์เลยทำให้รู้เลยว่า ถ้าใครซื้อรถพวก custom งาน edition พวกนี้ของเราไปเนี่ยนะ มันจะต้องพิเศษกว่าใคร โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจรถพวกนี้เนี่ย จะสั่งทำใหม่ จะพร้อมขาย รถที่พร้อมขาย หรือรถที่ผมใช้ ก็ลองติดต่อมาดูนะฮะ บอกได้เลยว่า คนที่ไม่เคยเห็นรถเห็นในที่ลงขายเนี่ยไม่รู้หรอกว่ารถมันสวยแค่ไหน แต่ถ้าได้เห็นรถจริงเนี่ยนะ รับรองไม่ผิดหวังเพราะผมบอกเลยว่าเก็บงานเนี้ยบทุกจุด งานเชื่อม งานต่างๆ งานลบรอยเชื่อมแต่ละอย่างบอกเลยว่าไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอน นะครับ เพราะว่า อะไหล่ ชิ้นส่วนหรือของตกแต่งผมอะทำขายส่งทั้งในประเทศและนอกประเทศนะฮะเดี๋ยวคอยติดต่อมาแล้วกันว่าอยากได้คันไหน ขอบคุณนะครับ